หรือเปล่า
นี่นะครับมันย่างไปตรงนี้ครับรถเขา
ตรงไหนคะ
นี่ครับตรงมอเตอร์ไซค์จอดครับ อ๋อที่มอเตอร์ไซค์ออกมาเนี่ย
ตรงนี้เราต้องเดินเข้าไปเหรอคะ
ครับ
อ๋อเราต้องเดินเข้าไปตรงที่คนเดินออกมานี่ จ่ายตังก่อน
ลงแล้วกลับรถก่อน
สวัสดีทุกคนตอนนี้เรากำลังจะไปดูบั้งไฟพญานาคกันค่ะที่รัตนวาปี อะค่ะลุง2 คน คนละ20 บาทนะคะ เรานั่งรถคันนี้กันเข้ามาจอดรถด้านหน้าวัดค่ะทุกคน
โอ้ย
นะคะจอดรถหน้าวัดเพราะว่าข้างในนี่ไม่มีที่จอดแล้วก็นั่งรถคันนี้เข้ามาเดี๋ยวเราจะพาทุกคนไปดูบั้งไฟพญานาคโลกประจำปีนี้พร้อมกันนะคะครั้งแรกของแม่มณีเลยค่ะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะทุกคนจะได้เห็นบั้งไฟกัน
โอเคครับครับ
โอเค สนุกสนานค่ะครั้งแรกของแม่มณีเลย เราก็จะแบบว่าลูกทุ่งลูกทุ่งนิดนึงค่ะทุกคน เราจะพาทุกคนเดินตั้งแต่ก่อนถึงเลยนะคะ จะได้รู้ว่า คราวหน้ามาดูจะได้รู้เนาะว่ามาดูที่ไหน สวัสดีค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูบั้งไฟพญานาคนะคะไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่วัดรัตนวาปี อำเภออะไรนะ
อำเภอรัตนวาปี
อำเภอรัตนวาปีจังหวัดหนองคายนะคะไปดูบั้งไฟพญานาคโลกกัน นี่ค่ะเรามีแมส บั้งไฟ คนก็เยอะมากๆค่ะ ตอนแรกอาจจะไปดูที่วัดไทยค่ะแต่ทีนี้พี่หนูนาก็บอกว่า มาดูที่นี่กันนะคะ ฝากกดแชร์ไปด้วยค่ะเผื่อใครไม่ได้มีโอกาสชมจะได้มาชมบั้งไฟพญานาคพร้อมๆกันกับแม่มณีนะคะ55 คน เดี๋ยวจะอัดคลิปไปลงช่อง YouTube ให้ดูกันอีกครั้งหนึ่งคลิปชัดๆนะแต่อันนี้อยากให้ทุกคนได้เห็นแบบ บรรยากาศ
เดินอีกไกลไหม
นี่ขนาดนั่งรถมา20 บาท นี่เราเดินเข้าไปแบบชุมชนมากเลยค่ะ เหมือนเรามาแอบดูอะไรสักอย่างหนึ่ง ขอบคุณทุกคนที่แชร์ฝากแชร์ลงกลุ่มด้วยค่ะแม่มณีจะพาไปดูบั้งไฟ พี่หนูนาอยู่ไหน
ไม่ถูก
เราเดินให้ถึงก่อน
คนเยอะมากเดินให้ถึงก่อน
ไม่ใช่บั้งไฟ มาค่ะมาค่ะรีบมาเลยรีบมาเลยเดี๋ยวบั้งไฟหมดเขาบอกว่าบั้งไฟจะขึ้นไม่เกิน3 ทุ่มค่ะ หลังจาก3 ทุ่มก็จะไม่มีแล้ว
ไหน
ไหน
คนเดินออกมานี่เขาเห็นแล้วใช่ไหม
คนที่เดินออกมาแสดงว่าเขาดูเสร็จแล้วค่ะ อันที่เห็นนี้คือพลุนะคะพลุไม่ใช่บั้งไฟนะ
เดี๋ยวเราต้องตั้งกล้องรอเนี่ยเขายืนรอกันตรงนี้ เขาก็รอกันตรงนี้
เขายืนรอดูกันตรงนี้ใช่ไหม
รอดู เดี๋ยวเราจะตั้งกล้องรอดูเลย
ต้องโทรหาพี่หนูนาก่อนว่าอยู่ที่ไหน นี่เปล่าเห็นแวบๆดูก่อน
ตาดีมาก
ใช่เปล่าไม่รู้
ใช่
ฮะ ใช่เหรอ
ไหน
พี่หนูนา ไม่ใช่ นี่ หามุมหาทำเลดีๆดูก่อนค่ะทุกคน โหบางคนเขากางเต็นท์กันเลยอ่ะ
ต้องเห็นแล้วต้องมุมกว้างแล้วตรงนู้นก็ได้
นู่นๆตรงนู้นสว่างหน่อย
ไม่มีคนไปกางเต็นท์ด้วย
มีคนกางเต็นท์นอนดูกันเลยค่ะทุกคน แล้วอะไรอะที่ลอยอะกระทงเหรอ นี่อะไรอะลงไปได้เหรอ เนี่ยมีที่นั่งตรงนี้
นี่ไงนี่ไง
เหมือนอัศจรรย์เลย
ตรงนี้ก็ได้
ปะ อุ้ยกระเด็นหล่น
มานั่งได้ใช่ไหม นี่ไงมุมสองเนี่ย
นุ่นก็นั่งได้นุ่นอะ ดูสูงกว่า
เออ
ใช้ไฟก่อน
อ้อมไปฝั่งนู้นได้
นี่นั่งตรงนี้ก็ด้านหน้าเลยนะ นั่งหน้าเลย เอานั่งบนนั่งล่าง นั่งข้างบนไหมจะได้เห็นกว้างๆ มือตื่นๆเลยค่ะทุกคนกำลังหาทำเล โอ้
ดูก็ได้
นี่ค่ะทุกคน โอ้โห100 กว่าคนดูนะคะ
จะเห็นไหม
อันนี้คืออัดคลิปใช่ไหมจะอัดคลิปจะทันไหม
ไม่รู้ต้องตั้งกล้องรอไว้เลย ผมว่าผมจะตั้งกล้องรอไว้
ตั้งกล้องรอ
ตั้งกล้องสูงมาเลย ไม่เห็นเราจะไปได้ที่
สวัสดีทุกคนนะคะตอนนี้เราอยู่ที่ แม่น้ำโขง มารอดูบั้งไฟกันค่ะ ที่เห็นแสงๆนี่คือกระทงนะคะ ที่เขาลอยกัน โทรบอกพี่หนูนาก่อนไหม
ถ้าเรามาถึงแล้ว
ว่าเราอะแชร์พิกัดว่าเราอยู่ตรงนี้ สวัสดีทุกคนแม่มณีพามาชมบั้งไฟพญานาคโลกนะคะ ระวังหล่น เขาใส่ตรงซอกเล็กๆใส่เลย
ปิดเลย
ตื่นเต้นมากค่ะตื่นเต้นมาก ขึ้นบ้างยังคะบั้งไฟ ขึ้นเยอะแล้วใช่ไหมคะ
ขึ้นแถวไหนแถวนี้หรอ
ตรงนี้ใช่ไหมคะ ขึ้นเยอะแล้วค่ะเขาบอกขึ้นเยอะแล้ว ก็น่าจะมีเวลาขึ้นอีก1 ชั่วโมงค่ะทุกคนเพราะว่า เห็นเขาบอกว่าจะขึ้นไม่เกิน3 ทุ่ม มองกันเอานะคะตาดี เป็นบุญเหลือเกิน ฝั่งตรงข้ามเป็น ประเทศลาวนะคะ ไม่เคยเห็นเหมือนกันค่ะครั้งแรกในชีวิตเลย ตรงนู้นโล่งดีนะ นั่นน่ะไปตรงนู้นไหม
ตรงไหน
ไม่มีคนดิ
ตรงไหน
เนี่ย
กลางกลางเหรอ ตรงนี้แหละ
นี่ตรงนี้เนาะ มีงูไหมเนี่ย
ไม่มี
ยาลกเชีย <laughs> คือเราอาจจะถ่ายไม่ค่อยทันหรอกทุกคน ขึ้นปุ๊บก็หายเลย
คือถ้าดวงใจได้เห็นมันจะโชว์ในหน้าจอไง
ใช่ไหม
ถ้าดวงเราจะได้เห็นจริงๆ
ถ้าดวงเราจะได้เห็นใช่ไหม
เห็นตอนนี้เห็นแต่ประทีปโคมไฟ เห็นปะ
รอชมพร้อมกันนะคะ
แบตก็จะหมด <laughs> ผู้ชมจะได้เห็น
แบตหมดก็คือหมดบุญนะคะทุกคนเหลือ 18% แบตหมดก็ <laughs>
ขึ้นแบบว่าปุ๊บปุ๊บขึ้นอย่างนี้สวยเลยนะ
ที่เห็นนี้ก็คือลอยกระทงนะคะมีคนลอยกระทง สาธุบารมีค่ะขอบารมีปู่ให้ลูกให้หลานได้ชมบั้งไฟพญานาคด้วยตาเนื้อสักครั้งหนึ่งนะคะ รอบนี้มาไกลค่ะขอให้ลูกให้หลานได้ชมบารมีนะคะองค์ปู่
นั่นอะไรอะโคมไฟเหรอ่ะ โคมไฟเหรอ่ะ เออ
ไหน
เออโคมไฟ
ที่ลอยลอยเหรอ
เออ
ลอยโคม ให้ลูกให้หลานได้ชมบารม
ดวงใหีญ่ไหมอ่ะไม่เคยเห็นเหมือนกันตื่นเต้นนั้น
ไม่เคยเห็นเลย
ไหนเขาดูโคมไฟ
ด้านบนก็มีลอยโคมค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะมีตักบาตรแต่เช้านะคะทุกคน พรุ่งนี้มีตักบาตรเทโวแต่เช้าก็เป็นเงินที่เหลือจากการปล่อยปลาของทุกคนที่ร่วมบุญกันมาในวันนี้ค่ะ เงินเหลือจากการปล่อยปลาพรุ่งนี้ก็ได้มาซื้อของตักบาตรเทโวตอนเช้านะคะ ที่วัดโพชัย หลวงพ่อพระไสยอนุโมทนากับทุกคนด้วยค่ะ บุญที่ทุกคนทำมาคนละ9 บาท หรือตามแต่ที่ทุกคนทำมาก็ ได้ไปทำหลายที่เลยค่ะวันนี้นะคะ ก็ไปถวายกฐินที่วัดถ้ำดินเพียง แล้วก็กฐินที่วัด อะไรนะ พระธาตุบางพวนนะคะ วัดใหญ่ๆ วัดสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยค่ะ อนุโมทนาสาธุด้วย แล้วก็พรุ่งนี้ตักบาตรที่วัดโพชัยอารามหลวงวัดคู่บ้านคู่เมืองประจำหนองคายนะคะ
อืมไม่ใช่
สาธุกับทุกคน ขอบคุณของขวัญหัวใจด้วยนะคะ แม่มณี วันนี้แม่มณีมาพาทุกคนมาดูบั้งไฟ ใครที่อยากร่วมบุญวันพระหน้าปล่อยปลานะคะ ก็ติดตามได้ที่เพจจักรพรรดิเก้านาคาเลยค่ะ ไหนอะ ไหนไหนไหน
ไหน
ไหนอะ
ไหน
มองไม่ทันอ่ะ เขากรีดการ์ดกันแล้ว
ไหน
ไหนล่ะ เห็นไม่ทันน่ะ เดี๋ยวเราห้ามคลาดสายตาจากน้ำเลย
ไอ้กรีดกราด
ขอให้ขึ้นตรงหน้าลูกเลยค่ะปู่ ลูกจะได้ถ่ายชัดๆ คือห้ามคลาดสายตาเลยใช่ไหม คือตอนนี้มันมีแบบว่ากระทงลอยไง เราก็อาจจะแยกไม่ได้ว่า <laughs> อันไหนกระทงอันไหนบั้งไฟ นู่นนู่นมีคนปล่อยโคมค่ะทุกคน มีคนปล่อยโคม
ไม่ใช่บั้งไฟนะโคม
ไม่ใช่บั้งไฟนะ โคมลอย
ขึ้นไปแล้วจ้า มีคนบอกขึ้นไปแล้วจ้า
อันนั้นโคมค่ะอันนั้นโคม
เห็นหนึ่งดวง
อ๋อ แสดงว่ามีคนในนี้เห็นบั้งไฟ
ไม่มียังไม่เห็น
แม่มณีมัวแต่เมาท์มอย ตอนแรกก็กะจะไม่ได้มาดูแล้วค่ะทุกคนกะว่าจะอยู่แค่พระธาตุล่าหนอง ทีนี้พี่หนูนาก็โทรมาชวนว่าให้มาที่นี่ เพราะตอนแรกอะวัดไทยกลัวคนเยอะกลัวไม่มีที่จอดรถไง นี่ถ้าปกติไม่ใช่โควิดคนเป็นแสนนะคะ อันนี้ก็ถือว่ายังน้อยนะ เนอะปกติคนเป็นแสนนะ รัตนวาปีพลพิสัยตรงหน้าวัดไทย แต่ตรงเนี้ยน่าจะขึ้นเยอะ
เทกันไม่เห็นจะมีเลย
ก็ต้องรอเป็นช่วงๆไป รอเป็นช่วงๆไปค่ะ
งั้นเราแบ่งกันอย่างนี้ไหม น้องดูแบ่งกันอย่างนี้เลย
แบ่งกันจับภาพอะเหรอ
พี่ดูฝั่งนี้ คนละซีก
ช่วยกันดูใช่ไหม
เออน้องดูซีกนี้พี่ดูซีกนี้ โอเคป่ะ
ช่วยกันดูแล้วขึ้นแล้วก็ต้องบอก อุ๊ย อะไรอะ ใช่เป้า ใช่เป้า
ไหน
นี่ไงทุกคน ทุกคน ทุกคน สีแดง ขึ้นมา3ลูกเลยเมื่อกี้
เห็นไหมเขาเห็นไหมทำไมเราไม่เห็น
ขึ้นมา3ลูกเลยทุกคน สีแดง มีใครเห็นบ้าง มีใครเห็นบ้าง เห็นอยู่ใช่ไหมคะ มีใครเห็นบ้าง เมื่อกี้ลอยขึ้นมา3ลูกสีแดง 3ดวงเลย
ป่าดำๆตรงไหน อ๋อ
ตรงนั้นอาจจะขึ้นบ่อยใช่ไหมคะ
โอเคผมจะได้โฟกัสตรงนี้
โอ้ยเมื่อกี้เห็นตื่นเต้นมาก สีแดงเลยอะค่ะ เดี๋ยว คือเสี้ยววินาทีไง ขึ้นแล้วก็ต้องแบบว่ารีบหันมามอง เดี๋ยวเราต้องตั้งกล้องตรงนี้แหละ แสดงว่าขึ้นตรงนี้บ่อย
เขาบอกตรงนั้น
สีแดงนะคะ นั่นมาอีกแล้วค่ะทุกคน มาอีกแล้ว สีแดง อีก2ลูก เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ สีแดงอีก2ลูก เป็น5ลูกแล้วนะ เรานับได้5ลูกแล้วค่ะ เรานับได้5ลูกแล้ว อุ้ยมาอีกแล้ว 6ลูก 7ลูก สาธุ สาธุค่ะสาธุ
ทำไมในกล้องมันไม่เห็นวะ
ในกล้องไม่เห็นเหรอ?